สวัสดีครับผมเทมนะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับ map ABA อีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำ10อันดับสกิน Legendary ที่สวยที่สุดใน map ABA กันนะครับ โดยทั้ง 10 สกินนี้เนี่ยผมจะใช้โมเดลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินเนี่ยมาเป็นตัวตัดสินกันนะฮะ แต่10สกินนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจบางคนนะ เพราะงั้นก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกใจคุณนะ แต่ก็ช่างมันเถอะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าทั้ง 10 สกินนี้เนี่ยมันจะมีสกินอะไรกันบ้างนะครับ อันดับที่ 10 Luffy Time Skip Legendary แท็บที่ 3 โดยตัวสกิน Luffy Time Skip Legendary แท็บที่ 3 จะไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์สกินแต่อย่างไรเลยนะฮะและตัวโมเดลร่างปกติอาจจะไม่ได้ดูสวยอะไรด้วยนะฮะ แต่จุดเด่นของสกินนี้เนี่ยจะอยู่ที่ร่างโหมดนะพอเราเปิดโหมดโมเดลของลูฟี่ก็ยังคงเป็น Snake Man เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าโมเดลของเขาเนี่ยจะมีสีม่วงกึ่งสีดำและตรงหน้าตาเนี่ยก็จะยิ้มซึ่งมันดูเท่แต่ผมก็มองว่ามันแปลกๆเหมือนกันนะ แต่จุดที่ผมมองว่ามันสวยที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเมฆที่อยู่รอบตัวของลูฟี่นั่นเองนะฮะ คือมันให้อารมณ์เหมือนกับลูฟี่ร่างเทพนิกะเลยอะแต่ก็น่าเสียดายนะฮะที่มันไม่ใช่สกินร่างเทพนิกะนะ อันดับที่ 9 ไก Legendary แท็บที่ 2 สกินไก Legendary แท็บที่ 2 เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์สกิลเหมือนเดิมเลยนะครับ และโมเดลตั้งแต่ร่าง 3 ถึงร่าง 7 สีผมของสกินเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวจากสีแดงนะฮะ แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์รอบๆตัวสกินด้วยนะฮะ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะเป็น เหมือนฝุ่นละอองนะฮะ เป็นจุดๆๆๆสีขาวรอบๆตัวเราเลยอะแล้วจุดเด่นของสกินนี้จะอยู่ที่ร่าง 8 นะฮะแล้วร่าง 8 เนี่ยเอฟเฟกต์รอบตัวของสกินจะเปลี่ยนเป็นสีแดงอมชมพูนะฮะ แล้วก็จะมีลูกไฟอยู่รอบตัวเราด้วยนะรวมถึงสีผิวของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินด้วยนะฮะ ส่วนสีผมเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนีออนด้วยนะ โดยรวมสกินนี้เนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะฮะ แต่ก็น่าเสียดายนะที่มันไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์สกิลเลยอะ อันดับต่อมานะฮะอันดับที่ 8 ซุนซุย Legendary แท็บที่ 2 ซุนซุย Legendary แท็บที่ 2 ไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์สกิลเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ที่มันสวยจนได้มาอยู่อันดับที่ 8 เนี่ยเพราะว่าโมเดลของเขานั่นเองนะฮะถ้าจะไม่ผิดโมเดลนี้น่าจะมาจากเกมนะโดยตัวโมเดลนั้นซุนซุยจะใส่ชุดยมทูตที่มีซากุระอยู่ด้านหลังนะฮะและจะมีเอฟเฟกต์ซากุระโรยลงมาเรื่อยๆด้วยนะ ซึ่งมันดูสวยและดูเท่มากๆเลยนะฮะรวมถึงหน้าตาของซุนซุยเนี่ยก็จะดูเหมือนคนเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์หน่อยนะครับผม มันยิ้มแบบเหมือนเล่ห์เหลี่ยมอะแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ร่างโหมดเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยนะครับรวมถึงมันไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์สกิลด้วยนะ อันดับที่ 7 เบียคุยะ Legendary แท็บที่ 2 โดยตัวโมเดลเนี่ยก็จะเป็นโมเดลของชิโนบุ 100% เลยนะฮะ ก็คือจะถูกเปลี่ยนหมดเลยนะ ทั้งดาบทั้งอะไรทั้งชุดอะไรพวกนี้จะเป็นชิโนบุเลยนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลเนี่ยก็จะเปลี่ยนสกิลเบียคุไลเป็นสีชมพูด้วยนะครับ คือปกติจะเป็นสายฟ้านะ แต่ว่าอันนี้จะเปลี่ยนให้เป็นสีชมพูนะครับ ให้มันเข้ากับธีมของชิโนบุเนาะ ส่วนร่างโหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมเลยนะครับ อันดับที่ 6 อุราฮาร่า Legendary แท็บที่ 2 กินอุราฮาร่า Legendary แท็บที่ 2 นี้เอฟเฟกต์ก็ไม่ได้ถูกเปลี่ยนเหมือนเดิมเลยนะฮะ แล้วก็ตัวโมเดลในร่างแรกเนี่ยก็จะมีแค่แผ่นเหล็กลอยอยู่ข้างหลังเรานะฮะ แล้วก็ชุดเนี่ยก็จะดูแตกต่างจากสกินปกติหน่อยนึงนะครับผม ซึ่งพอเราเปิดโหมดเนี่ยแผ่นเหล็กที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยก็จะกลายเป็นขาแมงมุมแทนนะครับ แล้วก็จุดเด่นของสกินนี้เนี่ยมันมีอยู่แค่อย่างเดียวเลยนะ ก็คือเพลงตอนแปลงร่างนั่นเองนะครับ คือสกินมันเท่เพราะเพลงเลยอะ อันดับต่อมานะฮะ อันดับที่5 ไอเซน Legendary แท็บที่ 1 แล้วก็ Legendary แท็บที่ 2 นะครับ อันนี้ผมขอเหมารวมทั้ง2 สกินเลยนะ เพราะว่ามันสวยทั้ง2 สกินเลยนะครับ โดยสกินไอเซนทั้ง2 สกินนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์สกิลเหมือนเดิมเลยนะฮะ แต่ว่าโมเดลเนี่ยจะเท่มากๆเลยนะ ซึ่ง Legendary แท็บที่ 1 เนี่ยตรงส่วนโมเดลเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันอ้างอิงมาจากไหนนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเท่เลยนะฮะ ซึ่งพอเราแปลงร่างแล้วเนี่ยตรงสกิน Legendary แท็บที่ 1 เนี่ยมันก็จะเป็นร่างหัวเถิกนะฮะ อันนี้ก็ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะสำหรับผมนะซึ่งผมก็รู้สึกเสียดายนิดๆนะมันน่าจะทำให้ตาที่อยู่ตรงส่วนปีกเนี่ยมันขยับได้นะครับ อันนี้ถ้ามันขยับได้เนี่ยจะเท่มากๆเลยนะฮะ ส่วน Legendary แท็บที่ 2 นั้นจะเป็นสกิน Enderman จาก Minecraft นะฮะ ซึ่ง Legendary แท็บที่ 2 เนี่ยร่างแรกๆเนี่ยอาจจะดูเฉยๆนะ แต่พอเราเปิดโหมดเนี่ยมันจะสวยมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็น Enderman อ้าปากอะแต่จริงๆที่มันสวยเนี่ยเพราะว่ามันมีปีกอยู่ข้างหลังนั่นแหละครับ อันดับที่ 4 อุนคิโอล่า Legendary แท็บที่ 1 อุนคิโอล่า Legendary แท็บที่ 1 โมเดลเนี่ยจะมีแสงนีออนระหว่างหน้าอกถึงส่วนท้องรวมถึงแขนสองข้างด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงเข่าเนี่ยก็จะมีแสงนีออนเหมือนกันนะฮะ ส่วนร่าง2เนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปจากเดิมเลยนะฮะ นอกจากหอกที่เปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ แต่ว่าจุดพีคของสกินนี้เนี่ยจะอยู่ที่ร่าง3นะฮะพอเราแปลงร่างเป็นร่าง3เนี่ยตรงส่วนของหอกแล้วก็แสงนีออนรวมถึงปีกเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นแสงนีออนแบบสีขาวนะครับ แต่ว่าแสงไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจ้าจนแสบตาได้เลยนะครับ คือมันแสบตาชิบหายเลยนะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงสกินนี้เนี่ยมันไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์สกิลเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าเสียดายเลยนะ อันดับที่ 3 มาชู Legendary แท็บที่ 1 แล้วก็ Legendary แท็บที่ 2 นะฮะโดยมาชู Legendary แท็บที่ 1 เนี่ย เอฟเฟกต์จะเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วมันก็จะเปลี่ยนแค่สกิล 2 ของร่างโหมดกับออร่ารอบๆโลกของเราแค่นั้นนะครับ และตัวโมเดลเนี่ยก็จะใส่ชุดเกราะที่มีลวดลายเป็นสีชมพูอมแดง อันนี้ผมก็ไม่เคยดูเฟสนะ เพราะงั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมาจากไหนเนาะ ส่วน Legendary แท็บที่ 2 เนี่ย อันนี้จะเป็นสกินของน้องโล่นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องเฟสเหมือนกันนะแล้วก็ตัวสกินนี้เนี่ยเอฟเฟกต์สกิลเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะฮะ ส่วนโมเดลเนี่ยอาจจะไม่สวยสู้ Legendary แท็บที่ 1 นะ แต่ก็ถือว่าน่ารักใช้ได้เลยแหละฮะ อันดับที่ 2 คิรัว Legendary แท็บที่ 3 สกินคิรัว Legendary แท็บที่ 3 เนี่ยจะเป็นสกินของลักโวเทียนะฮะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ซึ่งตัวสกินนี้เนี่ยในร่างแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูสวยอะไรมากเลยนะฮะ แล้วก็ตรงสกิลสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์สเก็ตบอร์ดเป็นสเก็ตบอร์ดที่เคลือบด้วยสายฟ้านะครับ คือมันเหมือนเป็นสเก็ตบอร์ดสายฟ้า แต่จุดเด่นของสกินนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ร่างโหมดนะฮะ พอเราเปิดโหมดได้เนี่ยโมเดลของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ โดยตรงสีหน้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนกับคนโรคจิตโรคจิตหน่อยนะครับ ส่วนศีรษะเนี่ยมันก็จะมีเขาโผล่ขึ้นมานะฮะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าอยู่อีกทีนึงนะฮะ แล้วก็ตรงส่วนข้อมือทั้งสองข้างเนี่ย มันก็จะใส่ถุงมือสายฟ้าที่มีกรงเล็บติดอยู่ด้วยนะครับรวมถึงส่วนขาทั้งสองข้างด้วยนะแล้วรอบๆตัวเราเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าอยู่อีกด้วยนะครับและพอโหมดหมดเนี่ยไอ้พวกถุงมือกับเขาเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะมันจะไม่หายไปเลยนะคือมันจะหายไปก็ต่อเมื่อเราตายลงไปเท่านั้นนะครับแต่ถ้ากลับมาเปิดโหมดมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะเอาจริงๆโหมดคิรัวเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากับสกินของลักมากเลยนะเพราะไอ้ลักเนี่ยในเรื่องเนี่ยมันก็ใช้เวทสายฟ้าเหมือนกันเลยนะครับต่อมาเรามาถึงอันดับที่1กันแล้วนะฮะอันดับที่1เนี่ยผมขอยกให้ Saber Legendary แท็บที่1นะฮะโดยตัวสกิน Saber Legendary แท็บที่1จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเท่าไหร่เลยนะฮะอย่างแรกเลยนะก็คือไอ้สกินนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเอฟเฟกต์เกือบทุกสกิลเลยนะไม่ใช่เกือบอ่ะมันเปลี่ยนทุกสกิลเลยต่างหากนะฮะคือเอฟเฟกต์เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงกึ่งสีแดงนะแล้วก็จะมีสีชมพูเนี่ยผสมออกมาด้วยนะส่วนตัวโมเดลเนี่ยก็จะมีกรอบหัวไหล่กับเอวนะฮะซึ่งมันเป็นโมเดล 3D ตัวแรกเลยนะที่มีใน map ABA นะส่วนดาบเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยนะครับตัวของดาบเนี่ยมันจะโชว์ตลอดเวลาเลยนะฮะซึ่งมันจะแตกต่างจากสกินปกตินะที่ดาบเนี่ยมันจะล่องหนนะครับแล้วก็ดาบเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นโมเดลของสกินนี้นะฮะซึ่งมันน่าจะอ้างอิงมาจาก Fate สักตอนหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือตอนอะไรนะเพราะผมไม่เคยดู Fate เนาะส่วนร่างโหมดเนี่ยตัวของร่างโหมดเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยต่างจากร่างปกติเท่าไหร่นะครับแต่ตรงดาบเนี่ยจะมีออร่ารอบๆตัวดาบซึ่งมันจะเป็นสีม่วงกึ่งสีแดงผสมสีชมพูเหมือนเดิมเลยนะและส่วนชุดลำลองเนี่ยก็ทำออกมาได้น่ารักมากเลยนะครับถูกใจพวกซิมเซเบอร์แน่นอนเลยนะฮะสกินนี้เนี่ย
お前に会いに来たんだ。大変だったよ。お前すげえ遠くにいるから。